บ้างครับวันนี้
ก็เหนื่อยครับผม
เหนื่อย
เรารู้ตัว1 อาทิตย์ด้วยครับ
แล้วเรารู้ตัวกี่วันครับ
ประมาณ4 วัน 5 วันได้ครับ
4 วัน 5 วันเองแล้วดอกไม้ไฟวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เตะโดนศอกเขาน้องเขา มาดีเหมือนกันครับ
แล้วน้องคิดไหมว่า เราโดนแข้งแล้วแกว่งไปแกว่งมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มีครับผมมัน ด้วยการซ้อมน้อยด้วยครับ
การซ้อมน้อยแล้วดอกไม้ไฟวันนี้มีอะไรบ้างที่ว่าเก่งขึ้นไหมกับรอบก่อน
ก็ ดูสึกว่าแข้งเขาจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับ
หนักขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วบอกลูกเกมนิดนึงเราพลิกมายกไหนอะไรยังไง
มันพลิกได้ยก4ครับได้เหลี่ยม
ได้อะไรลูก
กับแข้งครับผม
คิดไหมว่าถ้าปลายยกไม่ได้หักล้มดอกนั้น
คิดดีครับคิดเลยครับว่าแพ้เขาแน่นอนครับด้วยเราซ้อมน้อยด้วยครับ
แล้วยก ซ้อมน้อยด้วย
ซ้อมน้อยเราเตรียมตัวนิดเดียวเองครับ
แล้วยก5ทำไมเรามันเดินเดินหยุดหยุดเพราะอะไรบอกนิดนึง
เพราะว่า ทางเทรนเนอร์เขาบอกว่าอย่าถอยนะให้เดินขู่ไว้เดินขู่ไว้ครับผม
ไม่กลัวหลงเหรอ
ไม่กลัวครับผม
อ๋อ
เราเกือบลงเขาเหมือนกันครับผม
แล้ววันนี้รู้สึกว่าได้อาชีพจากเสี่ยโบ๊ทเนี่ยเท่าไหร่ลูก
ครับผม น่าจะ 5,000 เนี่ยครับ
5,000เนาะ
ใช่ครับ
ภูมิใจตรงไหนเนี่ยที่การชกวันนี้
ก็ยังครับผม ยังอืดๆอยู่ครับเพราะว่าพอเราซ้อมน้อยด้วยครับ
ยังตื่น เราซ้อมน้อยใช่ไหมครับอ่ะก็ถือว่าวันนี้เราทำสำเร็จ
ครับ ครับผมก็
ฟ้าลิขิตอีกทีหนึ่งไหมหรือว่าไง
อยากได้อยู่ครับผมกับภารกิจอีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs> ทำไม อยากอีกครั้งนะ
ครับผม
โอเคบอกฟ้าลิขิตว่าไงมั้ง
ถ้าต่อยกับภารกิจอีกครั้งหนึ่งขอ106ครับผม
ขอ106 นะ
ใช่ครับเพราะ107เวทเขาใหญ่ครับผมโดนเตะ
โอเคอ่ะ
มันปิวครับผม
ได้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ อยากขอบคุณ ทางเทรนเนอร์ครับพ่อ เอฟครับแล้วก็ดาบคิดดาบเล่แล้วครับแล้วก็ FC ด้วยครับแล้วก็ คนสำคัญครับพ่อแม่ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
อาจารย์กอบด้วยครับที่ให้ก่อนต่อยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้อง
ครับผม
โอเคอย่างด้วย